คอลัมน์คิดเหนือกระแส ประชาชนได้ประโยชน์อันใด การอภิปรายไม่ไว้วางใจจบลงไปแล้ว การลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจก็จบไปแล้ว หลายท่านบอกว่าผิดหวังกับการอภิปรายครั้งนี้ หลายท่านก็ร่ายยาวว่าผิดหวังกับนายกรัฐมนตรีบ้าง ผิดหวังกับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านบ้าง ผิดหวังกับสสพรรครัฐบาลบ้าง ผิดหวังกับสสพรรคฝ่ายค้านบ้าง อันที่จริงก็ไม่เห็นจะต้องผิดหวังอะไรเลย เพราะการอภิปรายครั้งนี้เมื่อพิจารณารายละเอียดแล้ว เราก็ไม่น่าจะหวังอะไรได้ทั้งสิ้น เราไม่ควรจะหวังอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในครั้งนี้ อย่าหวังว่าพวกเขาจะอภิปรายจนทำให้นายกรัฐมนตรีเสียหายได้ อย่าหวังว่าพวกเขาจะสามารถทำอะไรรัฐบาลได้โดยเหตุผลหลายประการ ถ้าหากเขาคิดจะเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพในการทำหน้าที่ เขาน่าจะขยับคัดค้าน ทักท้วงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของรัฐบาลตั้งหลายเรื่อง แต่พวกเขาก็ไม่ทำอะไรเลย พวกเขาไม่เคยตั้งกระทู้ให้นายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ มาตอบกระทู้ นายกรัฐมนตรีไม่เข้าสภา ไม่มาชี้แจงบางเรื่อง พวกเขาก็ไม่เคยคิดที่จะกดดันอย่างจริงจัง หลายคนคงจำได้ดีว่านายใหญ่ของพรรครัฐบาล และผู้นำจิตวิญญาณของพรรคฝ่ายค้าน เขาเคยเจอกันที่ฮ่องกง เขาคุยอะไรยังไงกันบ้าง เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ แม้เขาจะบอกว่าเขาคุยกันเรื่องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ใครเชื่อบ้าง ในการยื่นอภิปรายครั้งนี้ นายใหญ่ยังถามพรรคฝ่ายค้านเลยว่า ถามเจ้าของพรรคตัวจริงแล้วยัง พูดแบบนี้เราจะหวังอะไรกับการอภิปรายครั้งนี้ เราก็อดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ว่าเขาเป็นพรรคฝ่ายค้าน หรือเป็นพรรครอเสียบการพูดคุยระหว่างนายใหญ่ และผู้นำทางจิตวิญญาณเขาคุยอะไรกัน เรามองไม่เห็นขุนพลระดับดาวสภาของพรรคฝ่ายค้าน เราเคยเห็นแต่การใช้วาทกรรมที่ฟังดูสวยหรู หาแก่นสารไม่ได้ รวมทั้งบางครั้งก็ยังมีข้อมูลเท็จ ข้อกล่าวหาผิดที่ ดังนั้นเราจึงไม่ควรหวังว่าจะมีสสพรรคฝ่ายค้านที่จะสามารถอภิปรายแบบนี้ สามารถทำให้รัฐบาลเกิดความเสียหาย จนถึงขนาดอยู่ต่อไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ถ้าหากเราจะมองว่าการอภิปรายครั้งนี้ มันก็แค่ปาหี่ทางการเมืองเท่านั้นสำหรับนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่ควรจะหวังว่าเธอจะสามารถชี้แจงอะไรได้ เพราะที่ผ่านมาเธอไม่ได้แสดงความสามารถอะไรเลย ที่จะทำให้เราหวังว่า เธอจะชี้แจงได้อย่างชาญฉลาด ฉะฉาน ตรงประเด็น ตลอดระยะที่เธอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เราก็เห็นภาพเธออ่านโพยจาก iPad จนชินตา ขนาดอ่านจากโพยเธอยังอ่านผิด ทุกครั้งที่เธอโดนคำถามสดนอกโพย เราก็เห็นแล้วว่าเธอไม่สามารถตอบคำถามแบบนั้นได้ เธอมักจะพูดว่าเรื่องนี้ต้องคุยกัน หรือไม่เธอก็จะบอกว่าเรื่องนี้ถามรัฐมนตรีดีกว่าไหมคะ หรือบางครั้งเธอก็จะไม่พูดอะไรเลย ได้แต่ยิ้มแล้วเดินหนีนักข่าวไป เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านจะหวังอะไรจากการชี้แจงของนายกคนนี้ที่เราได้เห็นคือ การอ่านโพยตอบ ถ้าหากเธอโชคดี เกณฑ์ข้อสอบถูกต้องมีคนเตรียมโพยให้ เมื่อเจอคำถามที่ไม่มีโพยเธอก็พูดจาเรื่อยเปื่อยไปแบบไม่รู้เรื่อง หลายอย่างเธอตอบแบบทำให้เราเห็นว่าตรรกะของเธอใช้ไม่ได้จริงไหม หลายอย่างที่เธอตอบนั้นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเธออับปัญญาไม่รู้เรื่องที่ถูกถามเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆ เธอมีท่าทียียวนหยิ่งยโสอวดดีไม่สนว่าใครจะพูดจะจาจะว่าอะไรเธอเธอแสดงอาการของคนไม่มีมารยาทหลายเรื่องแสดงให้เห็นความไม่มีวุฒิภาวะสรุปสิ่งที่เราได้เห็นก็คือที่เราคิดว่าเธอไม่รู้ไม่ฉลาดไม่สามารถไม่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งนั้นมันเป็นความจริงที่ทำให้เราไม่ควรจะคาดหวังอะไรจากเธอ สำหรับสสฝั่งรัฐบาลเราก็ไม่ควรจะคาดหวังอะไรเพราะที่ผ่านมาพวกเขาทำหน้าที่เป็นนายแบกบ้างเป็นองครักษ์บ้างเป็นพรายกระซิบบ้างเป็นวอลเปเปอร์บ้างโดยการกระทำของพวกเขานั้นเป็นการอวยคุณหนูแบบไม่ลืมหูลืมตาพูดจาเย็นยอคุณหนูแบบสวนทางกับความเป็นจริงโดยไม่รู้สึกละอายอะไรทั้งนั้นหากจะมีใครกล่าวหาว่าเขาสอพอตอแหลก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะกล้าเถียงหรือไม่ดังนั้นเราอย่าได้หวังว่าพวกเขาจะนั่งฟังข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านด้วยความตั้งใจหรือฟังคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีและพิจารณาว่าจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีหรือไม่ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะหวังอะไรจากคนพวกนี้เลย พวกเขาก็คงทำหน้าที่หาข้อมูลป้อนให้คุณหนูใช้เป็นโพยในการตอบพวกเขาก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาประท้วงเมื่อเขาเห็นว่าข้อกล่าวหาหนักหน่วงเกินกว่าที่คุณหนูจะสามารถชี้แจงได้ เราก็คงจะได้เห็นการเล่นสัมบัติสำนวนเสียดสีประชดประชันกันไปมาจนทำให้การอภิปรายติดๆขัดๆไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างราบรื่นสสฝ่ายค้านก็คงจะไม่แตกต่างกันเพราะสสกลุ่มนี้เป็นนักประดิษฐ์วาทกรรมอยู่แล้วดังนั้นเราจึงไม่อาจจะหวังการอภิปรายที่มีคุณภาพสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือวาทกรรมที่สวยหรูแต่ไร้แก่นสารเสียมากกว่าการกล่าวหาที่อาจจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเล่นงานนายกรัฐมนตรีได้การพูดจานอกเรื่องและก็เป็นจริงดังว่าเพราะพวกเขาแทนที่จะอภิปรายนายกรัฐมนตรีและคนในครอบครัวตามญัตติที่ยื่นไปเขากลับอภิปรายอดีตนายกรัฐมนตรีลุงตู่การประท้วงของพวกเขาก็คงไม่แตกต่างหรือไม่น้อยหน้าสสฝ่ายรัฐบาลแน่นอนทั้งหมดนี้มันบอกกับเราว่าอย่าหวังอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครั้งนี้จะได้ไม่ต้องผิดหวังเพราะพวกเขาที่เป็นผู้ทรงเกียรติในสภาไม่มีอะไรให้เราหวังได้อยู่แล้วตั้งแต่ที่พวกเขายกมือสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนี้ดังนั้นการอภิปรายในครั้งนี้ประชาชนคงไม่ได้อะไรที่มีคุณค่าเท่าใดนักสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็คือการลงคะแนนไว้ใจหรือไม่ไว้ใจนายกรัฐมนตรีและเมื่อเราเห็นผลการลงคะแนนออกมาเราก็ไม่ต้องผิดหวังเพราะเรารู้อยู่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการอภิปรายแล้วสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกคือความสมเพชเวทนาคนที่มีสมองมีวิจารณญาณที่ดีแต่จำใจต้องยกมือไว้วางใจนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้สามารถจะทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองได้เมื่อฉากทัศน์การเมืองของประเทศไทยเป็นเช่นนี้แล้วเราจะจัดให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปทำไมประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยในการติดตามชมการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้